เจ้าหญิงแห่งบึงเงียบ ตอนที่หก ตอนจบ ที่แท้ พวกเราก็มั่งคั่งอยู่แล้ว ฤดูผันผ่าน ต้นไม้ผลัดใบหลายรอบ เด็กหลายคน เติบโต บางคนจากไป บางคนกลับมา แต่บึงก็ยังเงียบอยู่เสมอ และเจ้าหญิงก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ครั้งหนึ่ง เธอเคยคิดว่าเธอเป็นคนให้ เป็นแสงที่เงียบ เป็นผู้เฝ้าดูที่มั่งคั่งจากภายใน แต่วันหนึ่ง เด็กหญิงคนหนึ่ง กลับมาหาเธออีกครั้ง โตขึ้น สว่างขึ้น และนั่งลงข้างๆเธอเงียบๆ ไม่ใช่เพราะต้องการอะไร แต่เพราะรู้ว่าตัวเองก็เป็นความเงียบที่อบอุ่นได้เช่นกัน เจ้าหญิง เจ้าชายคนใหม่ๆ มาปรากฏในคราบของหญิงชราผู้ยิ้มง่าย ในสายตาของคนเลี้ยงวัวที่รู้จักฟ้า ในมือของเด็กน้อยที่ยื่นขนมให้เพื่อนโดยไม่คิดอะไร และเจ้าหญิงจึงเริ่มเห็นสิ่งหนึ่ง เธอไม่ใช่คนเดียวที่มีของจะให้ ไม่ใช่คนเดียวที่เป็นแสงเงียบๆ ไม่ใช่คนเดียวที่รู้จักความมั่งคั่งโดยไม่ต้องแสดง เพราะแท้จริงแล้ว ทุกคนมีบางสิ่งอยู่แล้วในใจ แม้ไม่ได้รวย แม้ไม่มีบ้านใหญ่ แต่ในใจของทุกคนมีบึงเงียบของตัวเอง บางคนลืมมัน บางคนซ่อนไว้ บางคนกำลังเดินกลับไปหา แต่ไม่มีใครขาดความมั่งคั่งเลยแม้แต่คนเดียว ในบ่ายวันหนึ่ง เจ้าหญิงนั่งริมบึงตามปกติ ไม่มีเหตุการณ์พิเศษ ไม่มีใครมาหา ไม่มีใครต้องให้หรือรับ แต่เธอกลับยิ้ม ยิ้มบางเบาที่ไม่มีใครเห็น เพราะวันนี้เธอไม่ต้องเฝ้ารอใครให้ตื่นรู้ ไม่ต้องให้ใครเข้าใจเธอ ไม่ต้องแบกความเป็นเจ้าหญิง เธอแค่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งเงียบในโลกที่กำลังมั่งคั่งอยู่แล้ว และนั่นคือบทสรุปที่อ่อนโยนที่สุด ไม่ใช่เราต้องสร้างความมั่งคั่ง แต่คือจำได้ว่าเราก็เคยเงียบและอิ่ม เคยว่างและยังมีชีวิต เคยไม่มีอะไรจะให้ แต่คนข้างๆก็รู้สึกได้รับอยู่ดี เจ้าหญิงปิดตาลงเบาๆ ลมพัดผ่าน เหมือนกระซิบว่า ที่แท้ พวกเราก็มั่งคั่งอยู่แล้ว เงียบๆ ลึกๆ และพร้อมแบ่งปัน โดยไม่ต้องมีอะไรเลย